ถ้าพูดถึงรถไฟไทยที่พอจะเป็นหน้าเป็นตาในเรื่องของความเร็วและความสะดวกสบายในตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา คงจะไม่มีใครไม่รู้จักกับรถไฟสปรินเตอร์ ชื่อนี้ที่ติดปากคนไทยมาอย่างยาวนานในฐานะรถไฟด่วนพิเศษ ประหนึ่งว่าชื่อนี้คือตราประทับในเรื่องของความเร็วของรถไฟด่วนพิเศษ แต่จะมีสักกี่คนที่รู้จักกับรถไฟสปรินเตอร์ ผู้เป็นเจ้าของฉายาว่าสปรินเตอร์ยอดนักวิ่ง ย้อนกลับไปในช่วงปีคริสตศักราช 1980 บรรดาอุตสาหกรรมผลิตรถไฟในหลายประเทศทั่วโลกกำลังแข่งขันกันสร้างรถไฟที่สามารถวิ่งได้เร็วและคล่องตัวมากกว่าหัวรถจักรไอน้ำและหัวรถจักรดีเซลรุ่นเก่า ในขณะที่กิจการของการรถไฟแห่งประเทศไทยได้นำเข้ารถดีเซลรางรุ่นใหม่จากประเทศญี่ปุ่นในปีพ.ศ. 2528 ที่สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผลิตโดยบริษัทโตกิวและนิปปอนรวมกว่า 100 คัน หลังจากนั้นเพียงไม่นาน บริษัท British Rail Engineering Limited ได้นำเสนอผลิตภัณฑ์อันขึ้นชื่อเรื่องความเร็วด้วยชุดรถ British Rail Class 158T ที่ตัวรถทำด้วยอลูมิเนียมซึ่งมีน้ำหนักเบาและวิ่งได้เร็วให้กับการรถไฟแห่งประเทศไทย ซึ่งเดิมทีรถตระกูลเดียวกันนี้ถูกสร้างขึ้นและใช้งานอย่างแพร่หลายในสหราชอาณาจักรด้วยความเร็วสูงสุดถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อมาการรถไฟแห่งประเทศไทยได้มีข้อสรุปตามข้อเสนอของบริษัท BREL สำหรับผลิตรถไฟดีเซลราง British Rail Class 158T จำนวนทั้งสิ้น 20 คัน ประกอบด้วยรถ 2 ชนิดคือ 1. รถปรับอากาศมีห้องขับหรือ DMR จำนวน 12 คัน รถปรับอากาศไม่มีห้องขับหรือ IMR จำนวน 8 คัน รวมทั้งสิ้น 20 คัน โดยรถทั้งสองชนิดติดตั้งเครื่องยนต์ประธานสำหรับขับเคลื่อนขนาด 6 สูบ 855 ซีซี ให้กำลัง 285 แรงม้าที่ 2,100 รอบต่อนาที ระบบถ่ายทอดกำลัง Torque Converter ทำความเร็วสูงสุด 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กระทั่งวันที่ 11 มิถุนายน พ.ศ. 2534 รถดีเซลราง British Rail Class 158T ได้ถูกเรียกใหม่ว่า Sprinter ตามชื่อรุ่นที่ใช้ในราชอาณาจักรอังกฤษเป็นรถต้นแบบหรือ Super Sprinter ได้ออกวิ่งอย่างเป็นทางการในฐานะรถด่วนพิเศษของการรถไฟแห่งประเทศไทย และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาชื่อ Sprinter ก็เข้าไปอยู่ในหัวใจคนไทยตลอดกาล